พฤศจิกายน 2535 เป็นเมด่วนจากลุมพินี หลังการแข่งขันไม่ถึง
สายตาเนี่ยคอยจะหลบหลีกหรือไม่ก็ปิดป้องรู้สึกก็จะใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับสำหรับวังจันทร์น้อย
1-2 เมื่อกี้ก็ทัดลูกอันตรายทางฝ่ายน้ำเงินเนี่ยนะฮะเป็นนักมวยที่รวดเร็วนะฮะแล้วเก็บอาวุธได้หมดด้วยนะฮะแล้วการป้องกันตัวดีเยี่ยมนะฮะดูสิฮะอย่างนี้นะฮะวังจันทร์น้อยก็อึดอาดมาแล้วนิดเดียวนะฮะเพราะว่าผมนี่นะฮะอย่างนี้มองไม่เห็นนะฮะ
ครับคุณทรงชัยผมคิดว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่เหนือกว่าของป้อมเพชรเนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จมาโดยตลอดในระยะหลังๆแล้วก็ คุณจะสังเกตเห็นไหมครับ
ครับ
ผมว่าป้อมเพชรเนี่ยได้เปรียบรูปร่าง
จันน้อยก็รู้สึกจะเจ็บปวดนะฮะแข้งขวาของป้อมเพชรตันแล้วเน้นเข้าไปเนี่ยนะฮะศอกต่างหากหัวใจวังจันทร์น้อยก็เหลือเกินจริงๆพยายามนะฮะผมได้ชมตลอดเมื่อคืนนี้แกพยายามเหลือเกินดูป้อมเพชรนี่เอานึกว่าจะถอยเอากลับเดินเข้ามาแล้ว2ยกผ่านไปนะฮะพอยกที่3เท่านั้นบอบช้ำแล้วไปดูปมเด่นของเด็กจากเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงตัวนี้17 ปีเท่านั้นเองนะครับเนี่ยพอยกที่3ก็ไปอยู่เนี่ยเดินแล้วนะฮะกับแปลกนะฮะ2ยกถอยฮะพอกำลังหมัดฮะสาเหตุคุณมนัสคิดว่า
ครับใช่ครับผมว่า ยกต้นๆเนี่ยเขาคงจะเกรงนะฮะว่าจะไปถูกเข้าแล้วก็แต่ตอนนี้เขามีความมั่นใจแล้วว่า
ความเป็นอัจฉริยะของฝ่ายน้ำเงินนะฮะไม่ถอยด้วยนะฮะเรารู้ด้วยน้ำหนักของวังจันทร์น้อยเนี่ยการเตรียมการมาชกเนี่ยแผนต่างๆเนี่ยสวยเหลือเกินนะฮะดูสินะฮะโอ้โห
ผมคิดว่าต่อยเข้าบ้างอย่างประมาณที่ผ่านมานี่ ก็ยังไม่ออกอาการเลยนะครับสำหรับป้อมเพชรเนี่ย
ยกนี้เข้าไปถึง4 จุดต่อ 1 จุดนะฮะหรือ4 ต่อ 1 เลยนะครับก็มองดูว่าวังจันทร์น้อยนะฮะถ้าถอยก็คงจะไม่มีสิทธิ์มาฮุกแล้วบวกเข้ามาเนี่ยแกก็พยายามเหลือเกินดูป้อมเพชรนี่แกว่งไหมฮะดูมือไม่ยอมให้ตกเลยนะแล้วพุทธล้อเหล็กก็มาช่วยเทรนช่วยอะไรเพราะเป็นมวยใต้ด้วยกันนะครับแล้วก็ทำได้ดีจริงๆดูทัดดูหลบ คุณมนัสนะแม่
ครับผมคิดว่า ไฟนี้ป้อมเพชรต่อยไม่ลำบาก ผมคิดว่าไม่ เด็กไม่น่าจะลำบากใจสักเท่าไหร่เนื่องจากว่า เขาเห็นอาวุธของคู่ต่อสู้ที่จะออกมาเนี่ยแล้วเขาพร้อมที่ผมว่าเขาเตรียมตัวมาดีนะครับ
ดูแววตาในการไม่เป็นไรยกสุดท้ายแล้วฮุกเข้าไปอีกดูแกไม่โหวฮะคุณมนัสฮะ
ครับแน่นแล้วก็มีการเคลื่อนตัวที่รวดเร็ว ออกอาวุธได้คล่องทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่เด็กคนนี้น่าจะก้าวไป เป็นมวยเอกของศึกของคุณทรงชัยได้ต่อไปนะครับ
จากออสเตรเลียมาถึงประเทศไทย1 เดือนกว่าๆการชนะหลังสวนพันยุทธภูมิแล้วก็มาขึ้นกับวังจันทร์น้อยส.พลังชัยเนี่ยทำให้แฟนมวยก็ยังไม่มั่นใจว่าป้อมเพชรจะทนวังจันทร์น้อยได้แต่พิสูจน์กันในวันนี้แล้วเห็นว่ามวยตัวนี้นะฮะไม่ใช่เป็นมวยธรรมดาวัย 17 แล้วเด็กด้วยถีบหน้าต่างหากนะแล้วโชว์เลย นะครับพี่
เขามีลูกทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ตลอดนี่นะฮะ
ฮะ
หมัดแย็บซ้ายก็ดีเตะซ้ายผ่านก็ดีหรือว่าเป็นลูกถีบเป็นการดึงตัวออกข้างหรือออกข้างหลังมือสูงแล้วก็ตอนนี้เขาได้เปรียบแล้วเขาก็ออกอาวุธน้อยหน่อย
ครับ ฮะ
นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเตะอะไรมากมายเนื่องจากว่าอาจจะไปพลาดถูกได้ซึ่งการออกอาวุธของนักมวยเนี่ย
ครับ
โจมตี นะฮะแต่ถ้าเผื่อว่าเขาปิดป้องอย่างนี้เมื่อเขามีคะแนนนำแล้วเนี่ยนี่เป็นความฉลาดของทางฝ่ายผมต้องขอชมเชยทางด้าน
ฮะ
ป้อมเพชรนะครับที่ในการวางแผนอย่างนี้นะครับ
ครับสบายสบาย
ครับสบาย
นะฮะ ก็ไปถึง 15 จุดละ 4 ยกที่น่าสรรเสริญเหลือเกินนะครับว่าแก
ครับครับ
เรื่องสปิริต